สองศูนย์กับแม่นแล้วสามแปดก็ถูกแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพาโชคคนเดิม
มอไซค์คันที่รถออกแล้วสองศูนย์คันนั้น
นวลพารวยครับ
ตรงคันสามศูนย์สองแปดแม่สี่คันที่ได้ปาดมาใหม่นี่
เมื่อนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับเจ๊เตนท์รถนะครับ
สามแปดมันตรง ออกก็ออกบ่ออกก็จวดมันตัว
ขับมานี่ก็ เจ๊เพิ่นก็จุดธูปไหว้
ทางเนาะ
ขอปูขอยาขอปูขอองค์ปูปู่ขอปู่องค์ดำนะครับ
ออกบ่ออกเฮาก็ถ่ายคลิปเสยแล้วม่วนไปแล้ว
โค้งสุดท้ายครับ เจ๊เพิ่นจุดธูปไว้นี่เป็น ห้าหกสี่นะครับโอ้เลขงามครับห้าหกสี่ นะครับพอบอยเด้อเลขธูปเพิ่นครับ แต่ว่ามันสิบ่ใครเห็นปานใดครับ
ได้อยู่ เดี๋ยวนะเอโก้ว่าแม่
อืมครับ ห้าหกสี่นะครับ
ว่ามื้อนี้คือใส่เสื้อกับเจ้าอ้อยเยียแต่ว่า แม่นแม่นอ้อยเยียแต่ว่ามื้อนี้
ห้าหกสี่เด้อครับ
ผู้บ่าวใน TikTok ครับในในเฟซบุ๊กแห่งหลายซุ่มหาสิบหกสิบหกสิบกว่า น้องเคสวยน่ารักแต่เด็กถ้าบ่มีแฟนจะจีบ
ห้าหกสี่ครับ
จีบได้ก็เลยว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเจ๊เตนท์รถว่าเพิ่นใดแนวทางตัวใดเพิ่มเติมนะครับสำหรับมื้อนี้ครับ เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายพี่น้อง เอฟ ซี เขามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ อ่ะ ไปฟังเจ๊เตนท์รถนำกันครับท่านผู้ชมครับ เสียงหัวแฮนแฮนอยู่พุ่นครับ พี่น้องเอ้ยคือเป็นตะมวนแท้นอแท้นอบาดแนว เจ๊เราคือมวนแท้มื้อนี้เราคือมีความสุขแท้ เจ๊บ่เคยทุกข์จักเที่ยวว่าซั่น
บ่
มีแต่สุขอย่างเดียวว่าซั่นเจ๊เราว่า
เงินมีเงินบ่มีบ่ได้เดือดร้อนว่าแต่มีข้าวกินจ้ำปลาแดกก็แล้ว
อืม อืม
อืมก็ได้ซีเรียส
เขาก็บ่อึดบ่อยากหน้าก็บ่อึดบ่อยากว่าซั่น
อืมหน้าก็เฮ็ด
นาก็หลายโพดหลายเหลือ
ข้าวก็งามแล้ว
โอ
อืมบ่อึดหน้าสวนปาล์มก็มีหน้าเขาก็มีบ่ได้ซื้อดอก
้
เยอะแยะ
เยอะแยะบ่เจ๊
เราไม่ได้รวยแต่เราก็ไม่ได้จน แต่เราก็มีความสุข ถ้าคนเฮาบ่โลภบ่โกรธบ่หลงน่ะบ่ทุกข์เด้
เออ แม่น
ผู้ลางคนทุกข์อยากรวยทุกข์อยากมีเออโกรธนี่ก็โกรธง่ายบ่หลงก็หลง
แม่น
หลงในกิเลสตัณหาสารพัดละคน ผู้ใดละได้ก็คือมีความสุขเพราะว่าเฮาเกิดชาติเดียว ตายเอาอะไรไปไม่ได้
ถูกต้อง
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมทักทายกันก่อนครับ
สวัสดีทุกช่องค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ มาเด้อคุณแม่นวล
จ้า
แม่นวลพารวยมามา
จ้าจ้า
เดี๋ยวสิบอกเศร้าก่อนดิ <laughs> บอกเศร้าก่อนบ่ได้เลขดิน้ำเขาเด้
โอ้ยเปล่าคนสัน
เออสิเว้าอันเรื่องเลขให้ฟังมื้อนี่
จ้า
มื้อนี้วันที่สิบห้า พฤษภาใช่ไหม
ครับวันนี้หมอดูหมอดูด้วยครับ
พรุ่งนี้หวยออก
หมอดูเบิ่งป้ายหมอดูครับด้านล่างครับ
ค่ะเออนี่แหละโอ้หันไปทางอื่น มันพาอยู่มามันเลยพัง ผู้ใดสนใจดูดวงค่าครูร้อยสิบเก้าบาทนะคะไอ add ไลน์สองเบอร์นี้นะคะ นี่ออกเลขหมดแล้วค่ะเก้าแปดก็ออกแล้วหกเก้าก็ออกแล้ว
เออ
<laughs> นี่แหละ add ได้สองเบอร์นี่โลดนี่มาหาพ่อหมอเจบ่ดูดิ
หมอดูเก้าสิบเก้าแต่แต่ดูจริงเท่าไหร่ก่อนคะ
อืมนั่นแหละ ร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาทถูกถูก
หมอดูเก้าเก้าซื้อเขาน่ะ แต่ว่าดู
แม่นมากแม่นมาก
อืม ดูนึกคนละหนึ่งชั่วโมงตะเกิดจนตาย อืม
โอ้ย
เออ ดูตะเกิดจนตายเออ
อ่าเบอร์โทรสองเบอร์นั่นแหละ
นั่นล่ะ บัดนี้อั่นเจ๊กสิมาตัวแนวทางบัดนี้ สิมาเว้าให้ฟังเลขสิออกตัวใดบ่รู้แต่ว่าหันสิเว้าให้ฟังซื่อออกก็ออกบ่ออกก็จดละเฮาออกก็โชคดีไปละอืม
จ้า
เลขอยู่ในหันให้ถืกแล้วต่อต่องวดมาหัน
ที่เพิ่มตัวได้เกะ
รถรถมอเตอร์ไซค์ผ้าใหญ่ขวมผ้าล่ม ทะเบียนหนึ่งสามสองมันก็ตรงกับป้ายที่ได้มาตรขนส่งสามสามศูนย์สองแปดนะ
จ้า
เออก็นี่แหละก็นี่เขาก็ตัดออกมาจากนี้บ่ล่ะ มันสามศูนย์สองแปดมาลดรถผ้าใหญ่ล่มก็หนึ่งสามสอง
ฟังบ่
บัง
บันนี้ร้านที่เป็นตำรวจเขามาส้นท้าย ทะเบียนห้าหนึ่งสี่ห้า สิตืมตาสี่หาให้เอาปากกามาโหลดสิตืมสี่หาให้เท่านั้นตัวเดียว
อืม เพิ่มตัวเดียวเท่านั้น
แล้วเลขก็เหมือน
นี่ปากกา
ปากกา
เดิม
ไงบ่
อืม
บ่มีดิ
ตืมสี่หาให้เลขทูบกระตรงเลขทะเบียนรถร้านแล้ว
เอาเอาทางดามใหญ่ทางใหญ่อ่า
เอาทั้งไงเด้อ
ครับ
อ่าเขียนมานี่
เจเราเขียนงามมาดิเดี๋ยวเราเขียนงามละเสมอ
มันเขียนบ่ถือข้างมือนั่นเออ ว้ย
อ่านั่น
สี่ใช่ไหม
ปากกาเมิดมึก
อ๋อไหน
อืมเอาสี่ห้า
อืม ตัวเดียวมันบ่เจ
กลับเอาใช่ค่ะ
เพิ่มมาหนึ่งตัว
เพิ่มมาสี่ห้าห้าสี่แหละกลับเอา อืม เลขลานอันนี้มังย่ายถือแล้วรถพาเราปีนสามสองนะ
อืม
นี่กับทะเบียนรถที่ได้ป้ายมาใหม่สามศูนย์สองแปดอันนี้กับทะเบียนมอไซค์คันที่ยังบ่ออกแปดสองศูนย์ อันนี้รถพระย่ายความหนึ่งสามสองอันนี้ตามเลขเก้าแปดสามสามแปด
ครับ
อันนี้เลขร้านที่ถือส้นไถ่สี่ห้า นั่นแหละ
ครับ
เท่านี้มีเท่านี้เลขนะเหมือนเดิม
งวดนี้มันบ่เจงวดนี้นี่
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งไผสีตามก็ตามวังหันบ่หันหัวลงเลยบ่พากันได้มันบ่
จ้า
อืมบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะไผสีตามก็ตาม
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
อืม นั่นแหละ แม่นวลว่ามันสิออกขั้นนั้นแม่นอีหลีขั้นที่เราเอาเครื่องใส่หนึ่งหกหกหนึ่งน่ะ พอพอให้ห้ากับมาทวงคือกันฉันซื้อลอตเตอรี่ที่หนึ่งหกหนึ่งก็ซื้อเออแต่ว่าบ่ได้ซื้อใต้ดิน
ถือก เลขถือกอยู่
อันละถือเลขบ่ได้เงิน
แต่บ่ได้เงิน
ใช่สองงวดแล้วเจ๊เตนท์รถบ่ถือเลขนะแต่ว่าซื้อเลขถืออยู่หันบ่ได้เงิน
อืมพี่น้อง เอฟ ซี ว่างวดนี้มันสิออกหนึ่งเก้าหนึ่งว่าซั่นเจออกบ้านเลขที่เจ
อืม เออหนึ่งเก้าหนึ่งก็เอาเด้อบ้านเลขที่เด้อหนึ่งเก้าหนึ่งบ้านเลขที่
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตามเด้อตามหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
พอ
แต่ถ้าบ่ได้เขียนถ้าสิเขียนใส่ไห้อยู่
เออเขียนเขียนใส่น้ำก็ได้
เขียนใส่ไห้เป็นหยัง
เขียนแหละเพราะว่า
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่าโอ้ยคือบ่เห็นเขียนไว้น้อเพิ่นสิว่าอีกแล้ว
หนึ่งเก้าหนึ่งอืมโอ้เขียนใส่ใส่ละคือเต็มเบิดแล้วเนาะ
ข้างหน้าสามสองนะแม่นั่นเจ็ด
นี่ติ
ข้างหน้าสามสองครับ
เมียนตัวบ่ใหญ่ปานใดก็ได้ดอก
อัน
อืม
เออเจ้าแม่นต้องเอามาทางนี้ ต้องเอามาทางนี้บอกหันไปทางใดล่ะดินสอ
เอา เอาเอาทั้งเอาทั้งน้อยก็ได้ มันสิออกก็ทั้งใหญ่อยู่เหลือบางทรง
เพิ่นอยากให้มันโตงามๆจั่งซี้
<laughs>
<laughs> เขียนว่าเถือกเหลี่ยมบ่งามเด้
บ่ได้เอามาบ่
บัว
หนึ่งเก้าหนึ่งติ
แต่อันนี้หน่อย
ตัวนี้ว่าหนึ่งเก้าหนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ เออน่างามละเจบัดนี้
งานสวยเลย
เออ
อืมบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
นาน
อย่าลืมบ้านเลขที่เด้อพี่น้องบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งว่องไวบ่
เออว่องรถว่องรถ
หนึ่งเก้าหนึ่งบ้านเลขที่เราเนาะ
ครับ
อืม
ว่องไว้ให้ออกซ้ำ
อืม
<laughs>
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งวังหันมันหนึ่งหกหนึ่งเนาะหกหนึ่งหกหนึ่ง
ครับ
กันสิซื้อสองตัวกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจบ บ้านเลขที่ตาม
น้อยๆนั่นบ้านเลขที่เด้อนั่นหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
คืดน้ำอยู่ตลอดนั่นล่ะหนึ่งเก้าหนึ่งนี่
นั่นแหละ
วังหันก็เลยออกกลับหัวจ้อย
นึกกับว่าให้หันหัวลงหนึ่งหกหนึ่งอยู่
เนาะ
แต่ว่าหันว่าได้เขียนให้เขา
เมียนบ่ได้เขียน
อืม
การเขียนเนี่ยโอ้ยยามสิเป็นไห้เนาะเจเนาะ
ถักมันนะโอ้
ได้แอนแอนอยู่นี่ละเฮา
เท่จนแล้วบัดนี้
เฮ่จนเลยน่ะ
เออ เอากันออกงวดนี้ให้ได้บวงสรวงเด้อ
มวนแซงแล้ว
ให้ได้เฮ่จนเนาะเจเจเนาะ
ให้ได้บวงสรวง งวดนี้
ได้เฮ่จนแน่ๆละบาด
อืมให้ได้เอานั่งล่ำมาล่ำให้มามวนมวนกินแจกกินท่านอยู่นี่
เจเลขทูปตัวใดบอกเพิ่นแน่ละเจสี่ห้าบ่
เออเลขทูบสี่โอ้แม่นสี่ก่อนบ่เหรอสี่หกห้าดิเนาะ
ครับสี่หกห้าครับ
สี่หกห้าสี่ห้าหกเลขทูบ เลขทูบเมื่อเช้านี้สี่ห้าหกสี่หกห้าไปห้าน้อยก็ได้ <laughs> เล่าก็ได้
แล้วแต่มัก
เล่าห้าน้อยไปโลด
แล้วแต่มักเนาะเจเนาะ
เออแล้วแต่มัก
ยาวถึงรัฐบาลไทยมืออื่น
เออสิซื้ออยู่ดิเลขทูบก็ได้สิซื้อตัวเลี้ยงเลยสี่ห้าหก
แม่น
อืม
โตดเอา สี่หกห้าสี่เก้าห้ากับหัวเลขหกเป็นเก้านำเก้าห้าเก้าสี่แล้ว อืม นี่ก็เท่านี้ละกันว่ามันหลายตัวก็เอาแต่ตัวมาก เอาว่องเอาตัวใดมากเรียกเอามันหลายตัว
จ้ะคันคันบ่มักตัวเจ้วงให้ก็
อืม อืม
เอาตัวไม่ก็ได้ตัวที่
เอาตัวที่ท่านชอบนั่นแหละ ถ้ามีเงินน้อยก็เอาตัวเดียววงไว้สองแปดนั่นก็ว่าไป
เจลงทุนไว้ไปครับ
โอ้ย อย่ามาเว้า เบิดหลายพันแล้วลอตเตอรี่
<laughs>
มือเอื้อนใต้ดินก็สิจักพันนะนะ อืม
ออกมานี่ยาวเลยเนาะเจเนาะ
ยาวมวนแล้วบ่มีไผซอยสิออกผู้เดียวรอกหมอลำ
อืม
คันได้หลายแสนก็สิเอาป๊อบหนึงหรือไทยรถแห่มาโลด
<laughs> ป้
ขึ้นแล้ว
โอ้
า
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยคือเป็นตะมวนแถวเนาะบาดนี้นะ
เอารถแห่มาจอดนี่รถแล้วกะเออ
โอ้ย ปูญาสุขใจเด้อขันอยากม่วน
อืม อืม ให้ได้รางวัลใหญ่ก็แล้วกัน
ให้ได้รางวัลใหญ่
ซื้อไว้เป็นตึบ
เอาสาธุสาธุให้เจโชคหมานเด้
<laughs>
เสียดแล้วเนาะเสียดแล้ววังหัน
อสิได้มามวนน้ำกัน
เสียแล้ว
แล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้นำเพิ่นก็สิได้มามวนนำเฮา
จ้า แมน แจกกินแจกท่านยังไงล่ะฉัน
ครับ
มวนคือเก่า เป็นคนมักเห็ดเด้
คุณปารดาเพิ่นบอกว่าโอ้ยตามเจว่าซั่นรอใครเจว่าซั่น
เลขที่ให้มาทุกงวดทุกงวดนะอย่าเผลอเด้อให้ตามโลดให้ซื้อตัวเก่าตัวเดิม เห็นบอกหกสองหกบอกวันที่หนึ่งไปออกวันที่สิบหกบอกให้ตามว่ามีใครตามซะเก่าผู้เดียวซะทั้งนี้ <laughs> สามแสนกว่า
เลขตามได้ตั้งสามแสนกว่าไว้เจกินยังบ่ทันหมดเท่าเดี๋ยวนี้
เออ เออใส่หนีจนเหลียเนาะ
กินยังได้ก็หมดบ่เจ
ซื้อรถมาจอดอีกต่างหากอืมซื้อรถมาขายจอดขายอีกต่างหาก
เบียร์ได้นอนแซ่ว่าซั่นเจว่า
กินมือละลังพุ่นแล้วสงกรานต์ <laughs> ม่วน
ม่วนคักได้ม่วนคักเนาะเจเนาะ
เออม่วนสนุกสนานเฮฮาพุ่นแล้ว อืม เอาในทางนี้
ฝันจังไดคือสิอยากอายเนาะบ้านนี้ ฝันอยากอายฝันว่างไดเนาะ
ฝัน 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 ฝันดี มันอยากอายเบาๆล่ะ ฝันว่าถือหอมแก้มฝันว่าถือหอมแก้มสองข้างเลย
เอาเอาแต่ตัวเล็ก
อ๋อ มันมันตัวนี้เจ
หมานแล้วตัวนี้โชคแล้ว
มันมัน นั่นแหละก็เลยบ่ปากอยากอายสิดิ อืม ฝันว่าผู้บ่าวหอมแก้มสองข้างไหม
มันมัน
มันกันฝันดีปานนั้นยังสิอยากอายอยู่
เออ มันเขิน มันเขิน
<laughs>
เขินยังทันเศร้า
มักเขาว่าสันติ
เออ เอาฝันดิเนี่ยมันเรื่องจริงเนาะเออเออฝัน
ก็นั่นแหล้วในความฝันมัก
ฝันอ่านกิน อ่าสิบนาที
ครับ
ครับ
แล้ว
ครับขอบคุณเจเตนท์รถเด้อครับ
เออค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะค่ะเด้อ
ครับ
มืออื่นให้มีเฮ่ เฮ่เฮ่เฮ่
สาธุ สาธุ
เฮ่จนเลยมืออื่นนี่
เอาเอาเบิง เบิงเด้อนะ